ใช้เมาส์กลาง นู่นนี่นั่น โอเค ตอนนี้เราก็มา เราต้องทำอะไรก่อนนะ เคาะหิน เออ อ้าว ไม่ได้ เก็บหญ้าก่อน โอเค เอาไม้เคาะหินได้ไหม เคาะไม่ได้ ถังล่ะ โอเค เราได้ถังมาแล้ว ต่อไปเคาะหินด้วยมือเปล่า โคตรเทพ อ่า ได้อาหารละ ไม่ ไม่ เราเผลอกินเข้าไป อันนี้ อันนี้ล่ะ เคาะไม่ได้ กระ กระดูก เคาะได้ โอเค เราได้อาวุธมาเป็นกระดูกแล้ว damage ดีกว่าเคาะด้วยมือ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บหิน อุ้ย เคาะไม่ได้ เก็บทรัพยากร อาหารการกินเราต้องมี จำได้ว่ามันจะมี monster ให้เราสู้ด้วยนะ แต่ว่าก็คงสักพักหนึ่ง อ้าว เคาะไม่ได้ โอเค กระดูกมันค่อนข้างจะ infinity สามารถ craft ชุดเกราะจากมันได้นะ ถ้าจำไม่ผิด พวกอาวุธก็ craft จากมันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดเราใช่ไหม เราเกิดมาจากตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องทำการล้อมรั้ว แต่ตรงนี้มีถังอะไรไม่รู้ เราจะเก็บทรัพยากรแถวนี้มาให้หมดเลย กดคราฟปุ่มไหนก็ไม่รู้อะ จำไม่ได้ เอาไว้ก่อน เคาะให้หมดก่อนแล้วค่อยมาคิด เหมือนเห็นอะไรขยุกขยิกข้างล่าง เอาไว้ก่อน เก็บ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 มารัวๆ เกมนี้วิ่งได้ป่ะ วิ่งไม่ได้ โอเค วิ่งไม่ได้ก็ไม่ได้ เคาะปกปก เฮ้ย แร่ แร่นี้เราเคาะด้วยนี่ได้ป่ะ เฮ้ย เคาะได้ นี่มันชาโคนี่ โอเค เอาไปก่อไฟ เสียงลมอาจจะเข้านะครับ ผมร้อน ผมเปิดพัดลมจ่อ เฮ้ย มืดแล้วอะ มืดได้ป่ะ อ๋อ ยังไม่มืด อันนี้เคาะไม่ได้ ไม่เป็นไร หินนี่ล่ะ เฮ้ย เคาะได้ เอาดิ ก้อนอิฐ เป็นบริกว่ะ เป็นกำแพง เราเอามาล้อมรั้วได้ เดี๋ยวเราต้องมีบ้านสักหลัง ใช่อิฐเดียวกันป่ะ ใช่ เออ ทำไมเราต้องเคาะตรงนี้ ทำไมเราไม่ล้อมรั้วไปเลย แต่เราก็เกิดมาตรงนี้ใช่ไหม อ้าว เคาะอีกอันได้อีกอัน What the fuck โอเค อันนี้ล่ะหินเดียวกันไหม ต้องหาของตีที่มันดีกว่านี้ว่ะ อ้าว ตีไม่โดนเลย โป๊กโป๊กอ๋อ ต้องเอา cursor เมาส์ไปให้โดน เป๊ะๆ โอเค โอเค เราจะทำการ ล้อม ล้อม ล้อมตรงนี้อะ ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยหาทางตัดต้นไม้ทีหลัง โอเค ปิดตรงนี้ ตรงนี้ไป ปิดไปก่อน พอปะ โอเค พออยู่ ปิดตรงนี้ ตรงนี้ เอ้า หมด เดี๋ยวหาถัง เอาวางถัง วางไว้เก็บของ วางไว้ตรงนี้ มีถังอีกหลายใบจำได้ โอเค ประมาณนี้ ครับ อ๋อ กดแท็บครับ เราครับ Stone Pickaxe ได้ จัดมา ขวานต้องมี โต๊ะครับ ไม่พอ ขาดไม้ ไอ้พวกนี้ อันนี้ครับได้เป็น Wooden Plank Torch จัดมา อันนี้เชือก ครับได้กี่อัน ได้สองอัน จัดมา แล้วตอนนี้เราคราฟไปได้อีก ครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้าใช่ปะ หรือไว้คราฟของวะ จำไม่ได้ครับ น่าจะคราฟเสื้อผ้ามั้ง เอาวางไว้ตรงนี้ ตรงกลาง กลางกลาง อ๋อ ต้องติดเสา จัดไป ตอนนี้เรามีขวานแล้ว เราจัดของก่อน โอเค อันนี้ก็ลงมาข้างล่าง พวกนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้เก็บไว้ถือในมือ ปั๊บ อ่า เรามีขวาน เราจะทำการโค่นต้นไม้ทิ้ง โอเค ได้ต้นไม้มาแล้ว โป๊กโป๊กไปเดี๋ยว ต่อไปเราจะทำการรื้อตรงนี้ออก มันได้มาเป็นหิน โอเค ไม่เป็นไร มี Stone Head ด้วยวะ กำแพงจงมา โป๊กโป๊ก ได้มาเป็นก้อนหินอย่างเดียวเลย เคาะทิ้งกันเลย จะได้อะไร เคาะนานมาก นานกว่านี้ก็เกิน เฮ้ย ได้หลายอย่าง ได้อยู่ ได้มาแต่หินว่ะ ถามจริง ได้มาแต่หิน ใช่ อันเนี้ยมันจะได้กำแพงหรือได้หิน เอ้า หล่นน้ำ โดนน้ำไม่ได้ เอาหล่นหมดเลย ว่าบอ เปลี่ยนไปเคาะไม้ต่อ โอเค อันนี้น่าจะเคาะได้ เอ้า อ้อมได้ งั้นก็ต้องทำกำแพงปิดไว้ ตอนแรกนึกว่าอ้อมไม่ได้กะว่าจะปล่อยไว้ อ่า เคาะฐานทิ้งออกได้ แต่แดมออกทางนี้ได้อีกแล้ว โอ้ ชีวิต เคาะไม้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ เรายังไม่มีพวกอาวงอาวุธอะไรเลย ชุดกงชุดเกราะก็ไม่มี น่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเค พอจำอะไรเก่าๆได้บ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอก เพราะว่าก็เล่นไว้นานแล้วเกมเนี้ย นานมาก อันนี้เท่ดีปล่อยไว้ เอ่อ เราจะคราฟ workbench ปั๊บ เสร็จแล้วก็วางโต๊ะ workbench ไว้ตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้ ใช่ป่ะ อ๋อ ต้องคลิกขวา เก้าอี้ ไม่เอา เอามาทำไม ที่นอน ที่นอนจำเป็น แต่เราไม่มีผ้าก๊อซว่ะ กำแพงไม้ไงเหรอ กำแพงไม้ก็จำเป็นนะ เอามา ยี่สิบอัน พอไหม พอ จัดมา เราต้องเอาไปล้อมรั้ว อ้าว what the fuck วางไม่ได้ เดี๋ยวนะ บ้าบอ วางไม่ได้ อ้าว ก็วางได้นี่ มันหลอกตางั้นเหรอ โอเค หลอกตาหลอกยาย อ่า น่าจะกันอะไรอะไรได้อยู่ อ่า กันแวะ กันแวะ เผื่อมีตัวอะไรมาบุกโจมตีเรา เราจะได้รับมือได้ โอเค มีปลาอยู่ในน้ำ เราต้องสร้างเบ็ดตกปลาไหม เพื่อจะมา มันมีเบ็ดตกปลาให้ครับไหมอะ จำไม่ได้ มีโล่ โล่ไม่พอ ดาบ ดาบขาดไม้งั้นเหรอ พื้นไม้ มันใช้ข้าม ข้าม ข้ามได้ปะ ทำเป็นสะพงสะพานอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ปะ ไม่ใช่ นี่เป็นแค่พื้นไม้ธรรมดา พื้นไม้ธรรมดาเก็บไว้ กำแพงเก็บไว้ แร่ก็เอาออกมาเก็บไว้ แร่ก็ ใส่ไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ชาโคเก็บไว้ ประตู ใช่ เราต้องมีประตู และนี่ก็คือธนู ซึ่งเราก็ยังคราฟไม่ได้ ไม้เราใช้ไม้ไปหมดแล้ว ดีนะมันไม่มีค่าความหิว ไม่งั้นแย่แน่เลย เพราะเราเจออาหารไม่มาก โอเค เก็บไม้ โป๊กโป๊กไปเดี๋ยว ขวานแบบขวานดั้งเดิม ขวานล้นๆ เคาะไป ต้นไม้เล็กไม้ใหญ่เคาะหมดนะครับ โป๊ก เราต้องหาวิธีการข้ามไปฝั่งกระโน้น อ้าว ไอ้นั่นไม่ได้ ไอ้ pickaxe คนละระดับคนละเลเวล ต้องใช้ pickaxe ที่แข็งแกร่งกว่านี้ แต่นี่แน่นอนคืออาหาร อุ๊ย ลงน้ำโดน damage นะได้ของมาประมาณหนึ่ง โอเค เก็บให้หมด อันนี้ล่ะ เคาะไม่ได้ หินได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ น่าจะได้ อันนี้เอากลับบ้าน กำแพง โอเค เคาะกลับบ้านให้หมด อันนี้เป็นหินก็เอามา เคลียร์พื้นที่หน่อยให้มันโล่งๆ เกมนี้ปรับภาพสูงสุดได้แค่ขนาดนี้นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จำไม่ได้ น่าจะเจ็ดหกแปดมั้ง มันก็ไม่เชิงว่าเกมเก่า แต่ว่ามันปรับได้แค่นี้จริงๆ ผมอาจจะต้องเอาไปตัดขอบออกมา เพื่อให้มัน ดูได้เล่นได้ โห ตรงนี้ของเยอะว่ะ ชาโคไปเลย แร่ที่เราอยู่เกิดมาคือของดีมาก มืดอีกแล้ว มืดจริงวะเนี่ย หรือแค่เมฆ อ่า ประมาณนี้ เคาะ ไอ้พวกอาวงอาวุธอะไรพวกนี้มันไม่มีวันพัง แต่มันมีระดับเลเวล โอเค เอาไม้มา เราได้กำแพงอิฐมาแล้ว เราจะมาวาง นี่สวยขึ้นเยอะ ไม้โง่ๆออกไป อ่า อันนี้ อันนี้ก็ ไม้โป๊กๆไป โอเค แต่มันมีแค่อันเดียวเองว่ะ อันนี้ก็ต้องเอาไม้มาเหมือนเดิม อ่า ประมาณนี้ เป็นไม้ นี่ก็ไม้ นี่ต้นอ่อนเอาไว้ปลูกได้ เออ เดี๋ยวเอามาปลูกดีกว่า ต้นอ่อนงั้นเหรอ เอาปลูกตรงไหนเดีย ก็ไม่อ่อนนี่หว่า พุ่มมันเลอะเลย เอาติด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  อ๋อ ต้องตั้งตรงข้างนอก ตั้งแล้วใช่ไหม โอเค มีกี่ต้นเนี่ย เยอะจังอะ นี่คือต้นไม้ วางไหนได้ วางตรงนี้ได้ ตรงนี้ โอเค เราสามารถคราฟอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราสามารถคราฟโต๊ะได้เพื่อเก้าอี้ ของพวกนี้เป็นของประกอบ มันนั่งไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย Wooden Sword จัดมาดาบ โล่ โล่ไม่พอ ไม่มีหนัง กล่อง เรามีถังแล้วไม่จำเป็น อ่า empty shelf คืออะไรวะ ที่วางหนังสือ เกี่ยวกับ อ่า เวทมนต์ นี่คือชั้นวางหนังสือธรรมดา นี่คือบ้านนก จัดมาบ้านนก น่ารัก อันนี้ก็คือบาเรลถังที่เราได้มาเมื่อกี้ บอนไฟว่ะ แคมป์ไฟ อันนี้ประตูไม้ต้องมี ไอ้พวกเครื่องนุ่งห่มอะไรพวกเสื้อเกราะหนังหนังอะไรนี่คือแบบยังไม่มีของให้ครับ อ่ะ แคมป์ไฟไว้ตรงกลาง ส่วนประตู ประตูติดไว้ตรงนี้ อ่า แต่แด แต่แด โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันครับพบกันในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ